Coffee or tea? Coffee or tea? โทนมันต้องสูงต่ำ Coffee or tea? ไม่ได้ละ ต้องซ้อมปากไว้เยอะๆ เพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาทำงานจริงๆเขินแย่เลย อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่เมื่อกี้พอดีซ้อมดังไปหน่อยขอโทษทีนะคะ กลัวทำงานจริงแล้วแบบว่าติดติดขัดขัดพอดีเป็นคนขี้อายอะค่ะ
อุ้ย น้องทีน่าขี้อายเป็นด้วยเหรอคะ
โอ้ยตายแล้วคำถามแรงมากเลยจริงๆค่ะพี่คะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะหนูเป็นคนซอฟต์ใสมากเลยนะคะแต่ว่าที่ทำอย่างเงี้ยเพราะว่าบทบาทมันบังคับค่ะก็เลยแบบต้องนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่คะ
โอเคพี่จะพยายามเชื่อนะคะ
รบกวนด้วยค่ะ
แล้วว่าแต่วันนี้มาช้อปปิ้งอะไรคะ
โอ้โห ถามเข้าประเด็นพอดีเลยค่ะ คือเมื่อกี้ทีน่าคุยกับพี่วินตอนมุมกาแฟนะคะ
อืม
พี่วินบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจเอเชียกำลังเติบโตดี แล้วหนูเนี่ยก็กำลังเล็งว่าจะไปเยี่ยมชมกิจการ อุ้ยไม่ใช่ ไปดูเศรษฐกิจในเอเชียนิดนึง แต่ว่าไม่อยากจะเสียตังค์ซื้อตั๋วเครื่องบินไปเองเลยไปสมัครแอร์ค่ะ นี่เดี๋ยวกำลังจะไปสมัครเลยซ้อมมาไทยใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยก่อนที่จะไปเป็นแอร์อยากจะเข้ามาลงทุนในหุ้นเอเชีย เพราะเวลากลับมาอีกทีเนี่ยจะได้เห็นผลประกอบการที่เติบโตขึ้นตามเศรษฐกิจเอเชีย พี่พอจะมีอะไรแนะนำบ้างไหมอะคะ
เอาอย่างนี้พี่ให้น้องทีน่าเลือกประเทศในดวงใจในกลุ่มเอเชียมาให้พี่ก่อนละกัน
ประเทศในดวงใจเหรอคะตายละ
ช้อปปิ้งเลยค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเลือกก่อนนะคะ เออซีรีส์เกาหลีทีน่าก็ชอบดูนะคะพี่ปอม โรตีก็ชอบกินฮ่องกงก็ชอบไปช้อปปิ้ง หรือจะไป พม่าเวียดนามอินโด
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ คือถ้าหลายใจขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
พี่ว่าต้องตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อ
อยู่ข้างหน้านี่เลย
อะไรอะคะ
เคเอเชีย
เคเอเชียอ๋อ
ใช่ มีครบประเทศที่น้องทีน่าเลือกเลย
จริงเหรอคะอุยตายน่าสนใจมากเลย แล้วก็แลดูแบบว่าเต็มไปด้วยของสุขภาพดีและคุณภาพดีแบบนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าทีน่าต้องไปเช็คนิดนึงเนาะว่ามันมีความน่าสนใจอะไรยังไงกันบ้าง
ใช่ค่ะ
รบกวนพี่ปอมด้วยตอนนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่บาร์โค้ด
ยินดีค่ะ เลือกอีกก็ได้นะคะ
เอาหยิบอีกเหรอคะสองแถมหนึ่งเหรอคะตอนนี้
ค่ะ ไม่แถมค่ะ
อ๋อไม่แถมให้ซื้อ
ค่ะ
ซื้อเยอะๆอะไรอย่างงี้อ๋อโอเคได้ค่ะพี่ปอมค่ะไปค่ะไปค่ะเชิญเลยค่ะพี่ปอมคะอ๋อโอเคค่ะขออนุญาตนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้พี่ดึงข้อมูลให้นะคะ
ได้ค่ะรบกวนพี่ปอมด้วยค่ะยังไงดีคะ อื โอเค
กองนี้นะคะ K-ASIA นะคะหรือว่าชื่อเต็มๆคือ
จ้า
K Asian Smaller หุ้นทุน
เอา smaller ด้วย
ใช่
smaller ทำไมต้อง smaller กองนี้มันเป็นยังไงคะคุณพี่คะ
อ่า ได้เดี๋ยวมาดูนะคะกอง K-ASIA ของเราเนี่ย
ได้ค่ะ อืม
จัดตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
อ่า
นะคะแล้วก็ตัว K-ASIA ของเราเนี่ยจะไปลงทุนในกองทุนหลักเพียงกองเดียว
ค่ะ
ที่ชื่อว่า Templeton Asian Smaller Company
อ๋อของเทมโพตัน
อ่า ใช่คุณชูเนอะที่เราเคยคุยกันแล้วใช่ซึ่งเป็น่วจชั้นนำระดับโลก
คุ้นคุ้นใช่ใช ค่ะ
นะทีนี้เนี่ยทีมงานที่เขาบริหารกองทุนหลักของเขาเนี่ยนะคะ
อ่า อืม อืม
นำโดยมาร์คโมเบียส
โอ้ยคุณลุงมาร์คโมเบียสโอ้ย
ทีน่าเนอะถ้าเป็นนักลงทุนเนี่ยต้องรู้จักแหละ
ดังมากเลย ใช
เนอะเขาเป็น่กูรูในเรื่องของการลงทุนในหุ้นตลาดเกิดใหม่เนาะเรียกว่าเป็นผู้บุกเบิกเลยก็ได้
ใช่ใช่ใช่ โอ้โหกองนี้เขาดูเองเลย
ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
ทีมงานของเขานะคะที่เขาดูอยู่ที่เทมเปอร์ตันเนี่ย
ค่ะ
ทีมที่ดูแลหุ้นตลาดเกิดใหม่เนี่ย เป็นทีมที่จัดตั้งมาเกือบ30ปีแล้ว
โอ้โห
ใช่
แต่ละคนก็เก๋ามากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะแล้วก็นักวิเคราะห์เองเนี่ยก็กระจายอยู่ตามประเทศเกิดใหม่ทั่วโลกเนี่ยกว่า18ประเทศ
โอ้โหน่าสนใจมากจริงเหรอคะไม่อยู่ตรงไหน
ในไทยก็มีนะ ใช่เพราะเราก็ถือเป็นประเทศเกิด
เดี๋ยวจะไปเคาะประตูบ้านถามหน่อยซินะคะแต่ทีนี้อยากรู้ค่ะว่าแล้วมันจุดเด่นของกองเนี้ยนอกจากจะอะไรนะ smaller หุ้นทุนคือเน้นหุ้นเล็กเหรอคะพี่ยังไงคะ
อืม ใช่ใช่แล้ว คือถ้าในเรื่องของการบริหารงานของเขากันนะคะเขาจะบริหารงานแบบ
อืม ค่ะ
active นะ
อ่า
กองหุ้นเราก็คุ้นๆอยู่แล้วมันส่วนใหญ่จะบริหารแบบ active
เออ
ทีนี้เนี่ยทางกองทุนหลักเนี่ยเขาก็จะมุ่งเน้นให้ผลตอบแทนเนี่ยมันเอาชนะเกณฑ์มาตรฐานได้ในระยะยาว
อื
ใช่
มคือชนะ benchmark นั่นเอง
ใช่ ถ้ามาดูเนี่ยเอาย้อนหลัง5ปีนะ ถ้าคิดเป็นต่อปี
ค่ะ
นะจะเห็นว่ามันกองทุนเนี้ยให้ผลตอบแทนที่กว่า
อ๋อ
20% ใช่คิดเป็นต่อปีแค่
20%แล้ว benchmark มันเท่าไหร่คะ
11%
อ๋อ คือถ้า benchmark เป็นหุ้นเล็กๆในตลาดเกิดใหม่เนี่ยคือ
ใช่
11%เท่านั้นเองเก่งนะเราเนี่ยอืม
ใช่ กองทุนให้ 20เอาชนะกว่า9%
ค่ะ
ถ้าใน 1ปีนะเมื่อกี้5ปี
นี่คือ ใช่ใช่
คิดเป็นต่อปีแล้วด้วย
ค่ะ โอ้ว้าว
ถ้าเป็น 1 ปีก็ชนะนะคะ1ปีเนี่ยเราให้ผลตอบแทนประมาณ
อืม
21%
อ๋อ
นะเทียบกับ benchmark ก็ 15%เท่านั้น
โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้
เราก็เลยได้รับรางวัลนะคะกองทุนหลักได้รับเรตติ้งจาก
ค่ะ
Morningstar เนี่ย5ดาวซึ่งเป็นระดับที่สูงสุด
โอ้ โอ้โห หรูหราไฮโซจริงๆเลยกับ performance ของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ ทีนี้เมื่อกี้น้องทีน่าถามเรื่อง
อืม
smaller
ใช่
ทำไมต้องมีคำว่าเล็ก
ถูกค่ะ
ใช่ไหมก็คือว่ากองเขาเนี่ยไปลงทุนในหุ้นขนาดเล็กและขนาดกลาง
อืม ค่ะ
ถ้าน้องทีน่าฟังคำว่าหุ้นเล็กรู้สึกยังไงตื่นเต้นไหมหวือหวา
เออ อุ๊ยมันต้องหวือหวาผันผวนแน่ๆ
ใช่ กลัวหรือเปล่ามันจะรู้สึกใช่
กลัวมากเลย
แต่ว่า ไม่ต้องกลัวเพราะว่าจริงๆแล้วหุ้นน่ะมูลค่าเฉลี่ยของหุ้นในกองทุนหลักเนี่ยนะคะจริงๆมันอยู่ที่ประมาณสักถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ไม่ต้องกลัว ค่ะ อืมอืม
ประมาณ30,000ล้านบาท
โอ
ถ้าเทียบเป็นหุ้นไทยมันจะไม่ใช่ขนาดเล็กมันจะขนาดกลาง
้ อ๋อ 30,000 Market Cap
ใช่มูลค่า Market ถูกต้อง
อันนี้คือ Market Cap โอ้
ทีนี้
ยกตัวอย่างได้ไหมคะมันนึกไม่ค่อยออก30,000
ถ้ายกตัวอย่าง
ล้านมันมีอะไรบ้างคะพี่คะ
พี่ยกตัวอย่างหุ้นในกองทุนนี้เลยแล้วกันนะน้องน่าออกกำลังกายหรือเปล่า
ได้ค่ะ โอ้ยออกสิคะเห็นไหมคะ firm ขนาดนี้
พี่ดูออกไง น้องน่ารู้จักแบรนด์ฟิล่าไหมคะ
ฟิลล่าที่ขายเครื่องกีฬาใช่ไหมเออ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 
อุปกรณ์กีฬาใช่ซึ่ง Market Share ของเขาเนี่ยก็ติดอันดับต้นๆของโลก
อ๋อ
นะกองนี้เราก็ไปลงทุนในเป็นฟิล่าของเกาหลีใต้
ค่ะ อ๋อว้าวว้าวเออโอเคยใส่เสื้อเขาอยู่เสื้อเขานิ่มดีเชีย
ใช่ หรือว่าน้องน่าเคยเห็นรถยนต์ยี่ห้อทาทาไหมคะ
ทาทายังเหรอคะ รถยนต์อ๋อรถยนต์ทาทาของอินเดีย
ใช่ค่ะแต่ว่าเราไม่ได้ลงในตัวนั้นแต่เราจะลงในตัว
อ๋อ อยู่ในกองนี้ ค่ะ
Tata Chemicals นะคะเป็นบริษัทกลุ่มเดียวกันนั่นแหละนะอันนี้ก็เป็น้หุ้นตัวขนาดกลางของทางอินเดียเหมือนกันก็เป็นไปได้เราต้องรับในจุดนั้นแต่ถ้าในระยะยาวเนี่ย
อ๋อ โอ อืมอืมอืม อ๋อ
รวมถึงว่าในเรื่องของเรามีให้ความเชื่อมั่นในบลจ.เทมเพิลตันเองที่เขาบริหารจัดการกองทุนนะคะผลตอบแทนในอดีตที่พิสูจน์มาแล้วนะคะประกอบกับศักยภาพของหุ้นเอเชียที่มันจะโตไปได้อีก
ค่ะ เออ อืม ค่ะ
พี่ก็ อยากจะแนะนำว่ากอง K-ASIA เนี่ยจะเป็นตัวที่ให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวได้
ค่ะ อืมโอเคเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะน่าจะเหมาะแหละโอเคอยู่สามารถแต่ทีนี้เนี่ยถามเพิ่มได้ไหมว่าแล้วถ้าสมมติว่าทีนี้ดูไปลองศึกษากองนี้ไปแล้วอยากจะไปลงทุนในแบบเฉพาะประเทศนั้นๆเลยอะที่นี่มีด้วยไหมคะ
ก็ทางบลจเราก็มีนะคะเมื่อกี้อย่างที่น้องทีน่าบอกว่าชอบจีนหรืออะไร
อ่า ใช่ใช่ใช่
ก็มีเราก็มีกองทุนเคไชน่านะ
อ๋อ
กองเคอินเดียเราก็มี
โอ้ตายแล้ว
อยากไปลงใช่
ภารตะด้วยอ๋อน่าสนใจ
ถูก แต่ทีนี้น้องทีน่ามีเวลาให้พี่เยอะไหมล่ะ
หุยเสียดายค่ะพอดีเดี๋ยวเนี้ยจะต้องไปสอบสัมภาษณ์นี่ซ้อมมาทั้งวันแล้วนะคะเนี่ยเพื่อนี่จะไปสอบสัมภาษณ์เป็นแอร์ค่ะสงสัยเดี๋ยววันหลังดีกว่าเดี๋ยวมาดูวันนี้ขออนุญาต
อืม อ๋อ
KA Asia ก่อนละกัน
โอเคได้
นะคะเออแต่ว่าเดี๋ยวจะไปสนามบินนะสิเขาไม่เอาของเหลวขึ้นเครื่องอะสิคะ
อ่ะโอเค นี่ค่ะ
ทำยังไงดีคะ
อันนี้ไปอ่านก่อนก็ได้
อันนี้ไปอ่านก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้จัดสรรเงินซื้อทางอินเทอร์เน็ตก็ได้กองนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวมา
ใช่ค่ะ อ่าถูกค่ะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้พกเงินมา
โอ้ยตลอดเลยค่ะแม่เดี๋ยวนี้รู้มุกแล้วนะคะเดี๋ยวเอาไปศึกษาก่อนขอบคุณมากนะคะคุณพี่
ได้ค่ะได้ค่ะ
K Asia Smaller หุ้นทุนโอ้ และนี่ก็คือเอกสารเพื่อความปลอดภัยในการลงทุนของผู้โดยสารทุกท่านนะคะแหมยังติดลมอยากเป็นแอร์อยู่เลยค่ะแต่ว่าสำหรับผู้โดยสารที่ติดตามทีน่ามาตลอดทั้งรายการ Asset Supermarket ในวันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าถ้าผู้โดยสารท่านใดโชคดีนะคะเพียงแค่เข้าไปกด facebook.com/assetsupermarket by KAsset ในวันนี้แล้วก็ตอบคำถามนะคะว่าถ้ามีโอกาสให้เลือกลงทุนในทวีปเอเชียแห่งนี้คุณจะเลือกลงทุนในประเทศใดและเพราะอะไรคำตอบใครโดนใจเดี๋ยวทีน่าจะจัดส่งนี่เลยค่ะ thumb drive นะคะ8กิกรูปตู้ ATM ธนาคารกสิกรไทยไปให้ทุกท่านกดเงินกดความรู้ถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าสำหรับวันนี้เสียดายค่ะเวลาเราน้อยไปนิดนึงนะคะถ้าท่านใดอยากจะมาช้อปปิ้งกองทุนรวมแบบสนุกสนานแบบนี้ไปได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาหรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้นะคะที่ K Asset Contact Center 026733888 นั่นเอง วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพกับทุกเส้นทางการลงทุน สวัสดีค่ะ